ครับ วันนี้เราก็มาดูกับงานแอร์ โตโยต้าวีโก้แชมป์นะครับ <coughs> อันนี้ก็เป็นคอยเย็นวีโก้ ตรวจเช็คแล้วครับว่า หรือสังเกตด้วยตาง่ายนะครับ ถอดออกมาแล้วก็จะมีคราบน้ำยา จะสังเกตเห็นนะครับคราบน้ำยาแนวนี้ จะมีคราบน้ำยาเปียกอยู่ ปกติจะแห้งนะครับ จะไม่มีคราบน้ำมันน้ำยาจะ คาอยู่ที่คอยเย็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ เราก็เรียกว่าคอยเย็นนี่ครับ แกะฟองน้ำก็จะเห็นได้ชัดเจนว่า คราบเหลืองๆ คือคราบน้ำมันคอมคราบน้ำยาแอร์ ชัดเจนนะครับ คอยเย็นรั่ว นี่ครับ กรองแอร์ สุดนะครับ ตอนนี้ก็เราใส่ของใหม่เข้าไปแล้วนะครับ กำลังประกอบ นะครับประกอบแล้วนะครับ คันนี้ก็ มีสาเหตุนะครับ ไม่ใช่ว่า มีสาเหตุว่าทำให้มันเสียนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูกัน ไปฉายก่อน นี่นะครับ สังเกตนะครับ แผงหม้อน้ำ นี่นะครับวีโก้แชมป์ แผงแอร์ แผงหม้อน้ำตันนะครับ ดอกหญ้าเต็มเลย ทำให้ระบายความร้อนได้ไม่ดีนะครับแผง ทำให้ ความร้อนในระบบแอร์สูง ทำให้ตู้รั่วนะครับ สาเหตุ เกิดจากดอกหญ้า ใบไม้ เข้าไปสะสมหมักหมมอยู่ในแผงหม้อน้ำนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็ทางร้านก็จะทำการ จัดการล้างไปให้นะครับ เพื่อที่ว่าลูกค้าจะได้ใช้ได้นานๆ ชัดเจนนะครับ เราตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบทุกคัน ว่า สาเหตุเกิดจากอะไรไม่ใช่ว่า เปลี่ยน แต่คอมเปลี่ยนแต่คอยเย็นนะครับไม่ใช่ว่าเจอที่รั่วแล้วจะไม่หาว่าเพราะอะไร นี่ชัดเจนครับ แผงระบายความร้อนตัน นี่ก็หม้อ พักน้ำนะครับ ลูกค้าก็เติมมา เยอะเกินนะครับ สงสัยจะ กลัว น้ำแห้งเติมเยอะเกินไม่ได้นะครับ ระบบความ ระบายความร้อนของน้ำหม้อพักน้ำนะครับ จะต้องมีขีด ระดับน้ำอยู่นะครับ จะต้องอยู่ช่วงระดับนี้ B กับตัว อักษรตัวล่างนะครับ อยู่ประมาณนี้ครึ่งนึง เพื่อที่ว่า ให้ น้ำมันได้ระบายมีช่วง พักอากาศนะครับ จะเติมเต็ม หม้อพักเลยมันก็น้ำก็จะดันออกมานะครับ เวลามัน น้ำมันร้อน หาทางออกนะครับ ไม่มี ที่พัก ไม่มีที่พัก ช่องอากาศให้น้ำ ได้ระบายได้พักนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคันต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ